ไม่ได้แล้วใช่ปะ
ไม่ได้แล้วพี่เปิดไฟ
ธรรมดา หมดแล้ว ไม่ได้
หมดไม่ถึงแล้ว
ใจร้ายมาก
เราขายทุกวันเลยนะตี 3นี่กินทุกวันเลยนะ
พี่มาจากคูบอนเนี่ย
วันนั้นก็หมดนะหมดนะ
นี่ไฟพี่ออกอีกแล้วนะ
อ้าว
ยายใส่ไข่ไหมใส่ใส่เอากี่ถุง
โอ้ยมันไม่ถึงสักชาม
ไม่ถึง อีก3 ถุงโน่น แยกไปให้ แยกไปให้
อืม
ได้
ถ่ายให้แฟนดูก่อนว่าอดกิน
จริง หมดจริง
ดูขายตั้งแต่ตี 3อะเหรอ
ขายแต่เที่ยงคืน
เที่ยงคืนอู้
ครับ
ลุ้นก่อนเผื่อได้สักชาม
ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้แล้ว เหลืออีก3 ถุงอะไม่ถึงแล้วนะ เราก็จะหนีแล้วเนี่ย 115จ้า
เอา30เลยค่ะ ร้อนๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ